สำหรับงานนะคะ Money and Banking Award ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เราได้มีการมอบรางวัลนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลนักการเงินแห่งปี 2566 Financier of the Year 2023 นะคะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือคุณสาระ ล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้เป็นอย่างไร เก็บมาฝากกันไปติดตามกันเลยค่ะ
รางวัลนักการเงินแห่งปี Financier of the Year เป็นรางวัลที่มอบให้กับนายธนาคารและนักการเงินที่มีผลงานโดดเด่น มีวิสัยทัศน์กว้างไกล พัฒนาองค์กร ให้เจริญก้าวหน้า มีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ และทำคุณประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม
และมาถึงนะคะรางวัลนักการเงินแห่งปี 2566 Financier of the Year 2023 เป็นรางวัลที่มอบให้กับนายธนาคารและนักการเงินที่มีผลงานโดดเด่น มีวิสัยทัศน์กว้างไกล พัฒนาองค์กรให้เจริญก้าวหน้า มีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ และทำคุณประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม ซึ่งผู้บริหารที่ได้รับรางวัลได้แก่
คุณสาระ ล่ำซำครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับ ขอเรียนเชิญขึ้นรับรางวัลนะฮะ
ดีใจมากนะครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการการเงินธนาคารนะครับ หรือ Money Banking นะครับ ที่ให้รางวัลนักการเงินแห่งปี 2566 นี้นะครับ ต้องบอกจริงนะครับว่าคนที่อยู่ในภาคการเงินเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารก็ดี สถาบันการเงินก็ดี บริษัทประกันภัยก็ดีเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เป็นรางวัลที่พวกเราเนี่ยถือว่าเป็นท็อปเลยนะครับ อันนี้ผมต้องเรียนตามตรงว่าสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ย ก็ดีใจมากๆครับ แอบบอกด้วยว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่2นะครับ เมื่อ 10 ปีที่แล้วก็คือปี 2556 เนี่ยผมเคยได้รับรางวัลนักการเงินแห่งปีนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็มา 10 ปีให้หลังนะครับ ไม่คิดว่าจะได้ นะเพราะว่าทั้งอายุด้วยแล้วก็ความท้าทายหลาย ๆ อย่างด้วยเนี่ยนะครับ รวมถึงว่าภาคการเงินก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ แต่ว่าการได้ก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวผมเอง แล้วก็ในการที่มองในทิศทางการที่ขับเคลื่อนบริษัทประกันชีวิตนี่นะครับไปข้างหน้าเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมาอย่างน้อยเนี่ย ก็มีคนที่ 3 ที่เห็นนะฮะก็น่าจะมาถูกทางเป็นกำลังใจที่ดีมากครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้โลกในการทำธุรกิจทางภาคของการประกันภัยเรื่องของการเงินเนี่ยยากมากนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของความคล่องตัวการที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนอะไรได้เนี่ยนะครับแต่ว่าแน่นอนการปรับเปลี่ยนเนี่ยต้องมีความชัดเจนในหลายๆด้านนะครับเรื่องของการเป็นทีมเรื่องของปัจจัยในการสื่อสารการ communication เนี่ยผมว่ายังเป็นหัวใจที่หลักเลยเนี่ยนะครับเพราะว่าคนคนเดียวเนี่ยต่อให้มองเห็นมีวิสัยทัศน์ให้ตายยังไงเนี่ยซึ่งจริงๆวิสัยทัศน์ไม่ได้มาจากคนคนเดียวนะครับมาจากหลายๆอย่างข้อมูลหลายๆอย่างมาจากทีมงานด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของว่าต้องมีทีมที่ช่วยที่เราชัดเจนนะครับในการที่จะร่วมกันทำวิสัยทัศน์ในขณะเดียวกันการที่จะทำเรื่องของตัว implementation เลยให้เกิดเป็นมรรคเป็นผลได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเลยในวันนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าสิ่งที่คิดแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าไอ้ตัว external environment หรือองค์ประกอบสภาวะแวดล้อมข้างนอกเนี่ยบางทีมันเปลี่ยนเร็วเหลือเกิน สิ่งที่เราทำไปเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นว่าเราต้องปรับแต่งตลอดเวลาในสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นทีมงานเองเนี่ยนะครับการสื่อสารเนี่ยนะครับถือว่าสำคัญมากในการที่จะปรับตัวไปด้วยกันในเรื่องพวกนี้นะครับสุดท้ายก็คือว่าการวัดผล ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยคิดอย่างเดียวหรือว่าทำไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่ติดตามไม่ปรับแต่งเนี่ยนะครับแล้วไม่ดูผลด้วยว่าผลแต่ละขั้นตอนเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าไม่มีรูปธรรมหรือไม่มีการวางที่ชัดเนี่ยจะไม่ออกมาเลยองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์การวางแผนนะครับเรื่องของการสื่อสารแล้วที่สุดก็คือเรื่องของคน นะครับที่จะทำออกมาให้เกิดเป็นมรรคเป็นผลได้ครับ เราคือบริษัทประกันชีวิตนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยความมั่นคงแข็งแกร่งถือว่าเป็นหัวใจเรื่องของ commitment ที่มีกับผู้ประกันถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับแน่นอนครับองค์ประกอบอื่นๆนะครับ factor ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงใน generation ของความคิดต่างๆเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเรื่องของการใช้ Big Data กฎเกณฑ์กฎหมายใหม่ๆนะครับที่เข้ามาเนี่ยครับซึ่งเราต้องสามารถที่จะอยู่ได้แล้วก็ภายใต้การบริหารความเสี่ยงด้วยนะครับบางทีเนี่ยเราทุกอย่างเนี่ยมองแต่บวกอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับบางทีก็ต้องมองเรียกว่าคอยที่จะลองดึงว่า what if หรือเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันเกิดเรื่องอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะไอตัว blueprint ของเราคืออะไรแผนสำรองของเราคืออะไรสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะเป็นการที่ว่าทำทั้งทีเนี่ยต้องมองให้ครบแบบแล้วก็ต้องสามารถที่จะผันแปรปรับตัวได้อยู่ตลอดเวลาครับ วิสัยทัศน์จะเกิดได้เนี่ยต้องมีโครงสร้างต้องมีโครงสร้างเมื่อมีแล้วเนี่ยคนต้องเข้าใจนะครับถ้าคนไม่เข้าใจไม่เห็นภาพเดียวกันเนี่ยมีต่อให้มีโครงสร้างกลายเป็นว่าเวทีของการทะเลาะมากกว่า นะฮะสิ่งเหล่านี้ก็ออกมานะครับแล้วก็แน่นอนครับในการที่ทำเนี่ยในโรของผมเองเนี่ยต้องยอมรับว่าอันหนึ่งก็คือว่า เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยต้องเคาะให้ได้บางทีมันเป็น tough call หมายความว่าเป็น call ที่จริงๆแล้วเนี่ยทำไปเนี่ยอะไรที่มันแย่น้อยกว่ากัน นะมันไม่ได้เป็นการที่ว่าตัดสินใจแล้วมีแต่ว่าภาพสวยอย่างเดียวหรืออะไรพวกนี้นะครับอันนั้นคือในการที่จะทำออกมาทั้งหมดนะครับก็ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นองค์ประกอบที่รวมกันนะครับแล้วก็ต้องไม่ลืมอีกด้านหนึ่งก็คือว่าต่อให้โลกเปลี่ยนไปยังไงมีเทคโนโลยีมีดิจิทัลยังไงก็ตามนะครับจรรยาบรรณนะครับเพราะว่าบริษัทประกันชีวิตเนี่ยอยู่ด้วยความเชื่อถือนะครับเรื่องของ trust นะครับและ commitment เพราะฉะนั้นจรรยาบรรณศีลธรรมนะครับแล้วก็การที่อยู่ภายใต้เรื่องของตัวบรรษัทภิบาลที่ดีเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักครับ